มาดูที่เรื่องของการเมืองกันครับบ้านใหญ่ปากน้ำก็ขนทีมเข้ามาซบพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับขณะที่ภูมิใจไทยก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมเลือกตั้งหากนายกยุบสภาก่อน MOA ภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงไทม์ไลน์ยุบสภาครับ นายกรัฐมนตรีพูดบนเวทีเมื่อวานนี้บอกว่าเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก แต่ภูมิใจไทยก็พร้อมเลือกตั้งตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ประกาศออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแพทองธารแล้ว ส่วนจะมีสสจากพรรคอื่นเข้ามาภูมิใจไทยเพิ่มเติมหรือไม่คงจะต้องดูหลังจากยุบสภา สามารถที่จะย้ายพรรคกันได้ก็คงจะให้รอดูช่วงนั้นแต่หากมีการยุบสภา สิบสอง ธันวาคม จะกระทบต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านการพิจารณาของกรรมาธิการแน่เพราะไทม์ไลน์ไม่ทันอยู่แล้วเว้น จะมีการเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาในวาระที่สองเนื่องจากการพิจารณาวาระสามต้องทิ้งไว้อีกสิบห้าวันหากมีการยุบสภาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พิจารณาไว้ก็ต้องยกเลิกไปแล้วก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่ ท่านรัฐมนตรีภราดรบอกว่าการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีหากดูใน MOA ระบุว่าต้องยุบภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องผลักดันรัฐธรรมนูญต้องทำประชามติก็ทำตาม MOA แต่ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีจะยุบสภาหรือไม่
MOA บอกว่าอะไรบ้างล่ะเขาบอกว่าต้องยุบสภาภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันต้องผลักดันรัฐธรรมนูญต้องทำประชามตินะครับซึ่งผมคิดว่าเราก็ทำตาม MOA แต่ว่าเหตุการณ์ทางการเมืองแบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเหตุการณ์มันยังไม่เกิด ก็เดี๋ยวรอดูว่าสุดท้ายท่านนายกจะยุบสภาหรือไม่ เราเรายังไม่ไปคิดตอนนี้
คนคนตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้คือเอารัฐธรรมนูญมาเป็นตัวประกันหรือเปล่า
ไม่คนละเรื่อง
ท่านภราดรก็พูดในแง่หลักการนะครับหนึ่งก็คือว่าก่อน สามสิบเอ็ด มกราคมและสองต้องมีการผลักดันในเรื่องของรัฐธรรมนูญทีนี้ต้องรอดูนายกรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับอยู่ในพรรคเดียวกันแต่ว่าไม่ทราบเรื่องนี้มาก่อนขณะเดียวกันหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็เขี่ยครับก็กล่าวถึงกรณีที่คุณอนุทิน ส่งสัญญาณความพร้อมในการประกาศยุบสภา สิบสอง ธันวาคมหากมีการยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจว่าเพื่อไทยพร้อมเลือกตั้งไม่ติดขัด และการยุบสภาเป็นอำนาจของนายกโดยชอบจะยุบเมื่อไหร่ก็สามารถทำได้แต่กระบวนการในการยุบสภาหากมีการเสนอยติแล้วอำนาจไม่ได้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีอีกต่อไปไม่สามารถดำเนินการได้จะขัดต่อรัฐธรรมนูญและหากมีเจตนาที่จะโยนความผิดให้กับเพื่อไทยว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ต้องยุบสภาจนมีผลต่อการแก้รัฐธรรมนูญนั้นต้องกลับไปดูตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลว่ามีความจริงใจแค่ไหนมีเจตนาว่าจะเดินไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่สำเร็จอยู่แล้วหรือไม่จริงๆทั้งส้มเอ่อขออภัยครับทั้งแดงทั้งน้ำเงินเนี่ยเจตนาแก้รัฐธรรมนูญอาจจะไม่มีอยู่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่สองปีที่ผ่านมารวมไปถึงก่อนมาถึงสองเดือนในรอบนี้ด้วยเจ็บที่สุดก็น่าจะเป็นส้มฟังเสียงคุณจุลพันธ์กันครับ
ในข้อเท็จจริงเนี่ย คือก็ไม่แน่ใจว่าวันที่ตั้งรัฐบาลกันไม่มีเครื่องคิดเลขหรือเปล่า ก็รู้อยู่แล้วว่าวันนั้นเนี่ยเสียงมันไม่พอที่จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก พวกผมชี้ประเด็นนี้ในสภาหลายครั้งว่ามันขัดต่อหลักการ ประชาธิปไตย ในการที่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะมันเดินหน้าไม่ได้ นะครับแล้วมันจะเกิดปัญหา แต่ท่านก็เลือกเดินทางนี้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ย้ำเตือนหลายครั้ง คราวนี้กระบวนการในการทำ MOA ซึ่งพวกผมไม่ได้เกี่ยวด้วยเนี่ยนะครับ ผมก็เข้าใจว่ามีการพูดคุยแล้วพรรค ประชาชนก็เคยส่งสัญญาณมาแล้วว่า ในกรณีที่รัฐบาลไม่ได้กระทำความผิดอะไร ใช้คำว่าร้ายแรงด้วยมั้งนะครับถ้าไม่ได้ทำร้ายแรงเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ยื่นหมายความว่าเขาก็คงไม่ไม่ไม่ลงมติไม่ไว้วางใจอ่ะนะครับ อย่างนี้แสดงว่าตัว รัฐบาลเนี่ยมีชนะหรือเปล่า
เพื่อไทยวันนี้มีการเปิดตัวผู้สมัครสมุทรปราการแบ่งเขตแปดคนนะครับแล้วก็มีผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครสสบัญชีรายชื่ออีกสามคน ทั้งหมดก็เป็นบ้านใหญ่อัศวเหมนะครับมีอัครวัฒน์อัศวเหมรองนายกอบจสมุทรปราการเป็นแกนนำ มี คุณอัครวัฒน์บอกว่าก่อนเป็นสสสมุทรปราการเราก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเล่นการเมืองไม่ต่ำกว่าสามสิบปี ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสสหรือท้องถิ่นทุกท้องถิ่นประสานความร่วมมือได้เป็นอย่างดี เพื่อไทยมีนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาคาราคาซังได้การเปิดตัวบ้านใหญ่อัศวเหมสังกัดพรรคเพื่อไทยครั้งนี้ ได้รับความยินดี จากนายอนุทินนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วย ขณะเดียวกันคุณสลินโตทับเที่ยงรองประธานกรรมการหอการค้าไทยประธานหอการค้าภาคใต้บอกว่า กรณีที่รัฐบาลจะยุบสภาก่อนกำหนด สิบสอง ธันวาคมเป็นเรื่องการเมืองที่ต้องจับตา ที่ผ่านมาไทยมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลบ่อยครั้งส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการลงทุนหากรัฐบาลมีเสถียรภาพเชื่อมั่นว่าจะทำให้การขับเคลื่อนเศรษฐกิจเป็นไปอย่างราบรื่น นักลงทุนกล้าตัดสินใจลงทุนทั้งนี้เห็นว่าหากรัฐบาลจะยุบสภาเร็วกว่าไทม์ไลน์เดิมเอกชนก็ต้องการให้รัฐบาลออกมาตรการต่างๆเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนยุบสภาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องเช่น คนละครึ่ง พลัส เฟสต่อไปมาตรการการท่องเที่ยวกระตุ้นการท่องเที่ยวปลายปีเร่งพิจารณาโครงการค้างท่อต่างๆก่อนการยุบสภา โดยเฉพาะโครงการก่อสร้าง พื้นพื้นฐานทางภาคใต้เช่นการสร้างถนนท่าเรือปรับปรุงสนามบินการสร้างอุโมงค์ทางลอดในจังหวัดภูเก็ตถนนสี่ช่องจราจรตั้งแต่ระนองถึงจังหวัดสตูลรวมถึงสายเอเชียชุมพรถึงหาดใหญ่สงขลา และการพัฒนารถไฟรางคู่ในภาคใต้เป็นต้น ซึ่งผ่านการประเมินความพร้อม ประเมินผลกระทบ อี ไอ เอ หากโครงการใดแล้วเสร็จก็ควรจะเร่งดำเนินการโดยเร็วครับ